มาร์โก ฟาน บาสเทน สุดยอดเพชฌฆาตแห่งแดนกังหันลม ตำนานหัวหอกชาวดัตช์ผู้มีลีลาการเล่นสง่างาม และทรงประสิทธิภาพ จนได้รับการยกย่องว่าเป็นต้นแบบของกองหน้าสมัยใหม่ แฟนบอลในยุคนั้น นิยามเขาว่ามีลีลาการเล่นที่สวยงามเหมือนหงส์ พลิ้วไหวเหมือนผีเสื้อ วิ่งได้เหมือนนักบัลเล่ต์ การหลอกล่อ การสัมผัสบอลแรก การเล่นลูกกลางอากาศที่ยอดเยี่ยม การจ่ายบอลที่แม่นยำ รวมไปถึงความสามารถในการจบสกอร์ และเคยเล่นร่วมกับไอดอลอย่างโยฮัน ครัฟฟ์ในช่วงเวลาสั้นๆ เขาได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในกองหน้าที่สมบูรณ์ที่สุดในโลก ฉายาของเขาคือเพชฌฆาตพรายกระซิบ แต่เส้นทางไม่ได้โรยด้วยดอกกุหลาบ เขาต้องผ่านทั้งความเศร้า อาการบาดเจ็บที่เหมือนต้องคำสาปทำให้เขาต้องแขวนสตั๊ดก่อนวัยอันควร มาร์โก ฟาน บาสเทน คว้าบัลลงดอร์ 3 สมัย พาเอซีมิลานคว้าแชมป์เซเรียอา ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก และนำทีมชาติเนเธอร์แลนด์คว้าแชมป์ยูโรในปี 1988 ได้สำเร็จ แม้เขาต้องแขวนสตั๊ดก่อนวัยอันควรจากอาการบาดเจ็บ แต่เขาก็ถูกขนานนามว่าเป็นกองหน้าในตำนานที่เป็นแบบอย่างให้กับนักฟุตบอลหลายๆ คนรุ่นสู่รุ่น